สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เข้าครัวนะคะยาชีก็กำลังขมักเขม้นทำกับข้าวนะคะจ่าเอ็มก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ ยังไม่มีพริกนะคะ เพราะว่าวันนั้นยายมาก็ไม่ได้เอาพริกมาเนาะเอาแต่ปลามานะคะพริกหมดนะคะ ก็เลยจะไปเก็บอยู่หลังบ้านป้าอ้วนนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ
ค่อยไปดู
นี่คนปลูกนะคะ เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะดินตรงนั้นมันงามนะ ปลูกพริกปลูกถั่วปลูกอะไรก็งาม ค่อยมองดูแล้ว
อันนี้ปลูกยัง
เสร็จแล้วปลูกเสร็จแล้วฝนก็ตกพอดี
ซื้อใหม่เอามาใส่ตรงนั้น
เออ ถ้าไปซื้อใหม่นะปลูกหลังบ้านป้าอ้วนนะงาม ดินมันงามแม่ดาดู
เห็นไหมต้นนั้นค่อยไม่ได้ปลูกนะมันเป็นมะเขือตอนั้นน่ะบำรุงอ่ะ
อืมมะเขือตั้งแต่สมัยแม่ดาปลูก
ค่อยก็ไม่รู้
จำปีก็วิ่งดีใจว่าแม่จะให้อาหาร เดี๋ยวแม่ไปเก็บพริกก่อน โอ้โห แอนตัดหญ้าเรียบเลย หญ้าไม่กล้าขึ้นเลยนะนี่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  คนปราบหญ้านะคะ คนปราบหญ้าก็คือแอนนี่เองนะคะ โอ้โหหญ้าบ้านป้าอ้วนก็ขึ้นเขียวงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากวาดเศษเศษที่น้ำไหลมาเนาะ ที่เศษเล็กเศษน้อยที่เรากวาดไม่ได้นะคะ ก็จะเก็บไปคลุมต้นไม้นะคะ จะได้เป็นปุ๋ยต่อไปเนาะ เดี๋ยวก็มาทำความสะอาดนะคะ กินข้าวกินปลาก่อน แม่ดาเดินมาเก็บ เอ้า เดินมาเก็บพริกนะคะ นี่ หญ้านะคะ เราก็จะเอามาคลุมต้นขนุนนะคะ นี่หญ้าก็จะได้ไม่ขึ้นมารบกวนอีกเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นพริก นะคะแม่ดาว่าดินตรงนี้นะหลังบ้านป้าอ้วนนะดินมันงามงามนะคะ ปลูกกล้วยปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะละกอก็คงจะงาม แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะนี่สุกแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่ว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเพี้ย เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ เก็บพริกก่อน อุ้ยมะเขือก็กำลังงามนี่ กำลังพอดีกินเลย ได้อยู่หนึ่งลูก พอดีนะคะ ไปกินกับป่นนะคะมะเขือ ถ้าเรามีมะเขือก็นี่แหละค่ะ เก็บสดๆจากต้นนะคะ เอ้า มี กบเขียดกระโดดด้วย เก็บพริก พริกเราหมดนะคะ มันน่าปลูกนะนี่ ปลูกพริกปลูก มะเขือเราก็ได้เก็บกินนะคะ เพราะว่า เป็นที่ของป้าอ้วน แต่ว่าป้าอ้วนก็ไม่ได้อยู่เนาะ ป้าอ้วนก็อยู่ต่างประเทศเราก็ ขออนุญาตท่านนะคะ ปลูกพริกปลูกมะเขือ ก็ได้เก็บกินแบบนี้นะคะนี่ บางทีเรา ไปตลาดมันก็หมดเนาะ เราทำกับข้าวทุกวัน ถ้าเรามีสำรองไว้ในสวน เราก็พอได้มาเก็บนะคะ เพราะดินหลังบ้านป้าอ้วนมันงาม มันเป็นดินดำนะคะ อีสีมันไม่ได้ มันไม่ได้เม็ดรุงรังสักเท่าไหร่นะ นี่เห็นไหม ต้นขนุนก็ยังโตไวนี่งามงาม อืม มาเก็บพริกไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยเนาะ เออเต็มกำมือแล้ว มาแล้วพริกมาแล้วนี่งามมาก
มาแล้วพริกมาแล้ว
หม้อกำลังเดือดเลย
บอยเอามาใส่ครกมาใส่ครก
ตามก่อนตามก่อนตามก่อน
กดให้ย่าเนี่ยเด้อจ้า
กดแล้วครับผม นี่ครับ เมนูเด็ด
พอไหมเผ็ดไหม
อีกสักหน่อยพอพอพอ
ย่ากินไม่ได้
แกงเห็ดใส่ปลาซอนปลาคอ
แซ่บครับผม เอาไปเบิ่งหมอเอาไปเบิ่งหมอ
โยนลงไปเผื่อคนที่ชอบเผ็ดนะ
อืมลูกโดด
อ้าว
โอ้โยนลงเลยบอกมาตำบ่
ลูกโดด ลูกโดดลูกโดด
เอาลูกโดดไหมย่ากินไม่ได้เผ็ดมาก
อ๋อลูกโดด มีตำมีลูกโดดด้วยเนาะ
อืม นี่นะคะแกงเห็ด ใส่ปลาช่อนนานะคะ
ถ้าจะให้มันแซ่บถ้าจะให้มันแซ่บ
แกงเห็ดปวก ทำยังไงย่า
ปลาร้าลุงป้าปลาร้านัว
อ๋อลุงป้าปลาร้านัวอย่าขาดนะ
อย่าขาด อืม
นี
ลงไป
่ ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะโอ้ยเดือดทัน นี่แหละค่ะถ้าเรามีปลูกพริกไว้นะคะ ถ้าเราปลูกพริกไว้ก็
ลุงป้าปลาร้านัวลงไป
เราก็ไม่ต้องวิ่งไปตลาดนะคะวิ่งเข้าไปเก็บในสวนนะคะโอ้นัวแน่ๆค่ะแกงเห็ด เห็นแล้วน่ากินมากเลย
นัวนัวนัว
บินโดนบินโดนนะไอซี นี่เห็นไหมโอ้โหน่ากินมากเลย แต่ก่อนนะปลูกพริกมันพริกมันขึ้นสูงท่วมมะละกอก็เลยถอนออกเนาะย่าเนาะ
อ่าถอนออก
ไม่งั้นพริกของเรา ก็คงจะเต็ม
อยู่ตรงนี้
อืมเพราะว่ามันมะละกอพันเตี้ยนะคะพริกก็เลยสูงท่วม
กับข้าวอีสานนะ
โอ้ย
ท้องแม่ครัวอยู่ด้านโน้นนะ
แม่ดาก็จะล้างเห็ดเด้อ เห็ดแดง
โอ้
ล้างมือล้างมือเลย
ที่เก็บเมื่อเช้านะคะ
ล้างมือทาเลย
อืมล้างมือรอนะคะ
ล้างมือทาเลยจ้า
ครับ มะละกอเนี่ย เสร็จย่าอาชิ
เมื่อวานก็ได้
สาย
นี่นะคะ
เห็ด
มะละกออยู่สาย
นี่ไง
เสร็จก่อยแน่นอน
เสร็จแน่นอน่
นี เห็ด
โอ้โห
ฟางหนึ่งดอกเห็ดแดงน้ำหมาก
เมื่อวาน เมื่อวานก็ได้หนึ่งถ้วย
ยังกินไม่หมดนะคะขนาดเห็ดสามดอกนะยังได้หนึ่งถ้วยยังกินไม่หมด
เออเออเอออุ่น
วันนี้จะเอาตื่ม
เอออุ่นวันนี้เดี๋ยวค่อยจะกินด้วยเด้อ
เออ
จะกินรอบสองรอบสอง เมื่อกี้นี่กินกับแอดมินแอน เปรี้ยวแล้วก็จา
มันถามบ่
ฮะ
มันถามว่าอีแม่ไปเฉลยอยู่ล่ะ
อีแม่ไปไหนไหนว่าไปไปแต่แต่เช้าไปแต่เช้าอะไรเพิ่งไปเมื่อกี้นี่อีแม่
แม่
ไป
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจะบ้านผัดผักบุ้งไฟแดงทอดปลาหมึกให้กิน ไหนดูดิ นี่นะคะอันนี้กับข้าวอีสานนะ ว้าวหอมมากเลย นี่นะ โอ้โหอยู่ในนี้มีปลา อะไรมั่ง
ปลาส้น
ปลาซ่อน
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ได้
ใส่ลงไปโอ้
เมื่อวานนี่เอาปลาซ่อนมาแต่บ้านภาษา
หอม เออเมื่อวานเนาะ
อืม
เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วป้าที่บ้านจะไปซักผ้า
ค่อยไปใส่โต่งไว้นะย่า
มันลงบ่
ไม่ได้ชักตัวเลย
หน้ามันน้อยใช่ไหม
กบไปกินหมด
เป็นไง แม่แซ่บ
สารบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮาเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้โห
กินได้ เรียบร้อยจ้าไปประดากิน
ไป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 
มันมีเห็ดปวกด้วยนี่เราอดได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ก็เห็ดปวกของฝากจากแม่พี
แม่ดีเอามา
ตักไว้ให้ป้าก่อนนะ
ได้ตังให้ป้า
ไปไปให้ป้าก่อนไป โอ้ยนี่นะ สดพวดเนาะนั่นแหละโอ้ เพราะว่า เพราะว่าแกงอันเนี้ยน้ำมันอร่อยอยู่แล้วเนี่ย
อืม
แกงเผ็ดอ่ะเออไป เห็ดนี้ก็มาจากกกตูม
กกอกกอก
กกอก
เห็นไหมพี่
เอาเห็นไหมพี่เหรอ
ของแม่พี
จ้า
อ๋อ
ของน้องวิวเห็ดละโงกยังไม่ได้แกง
ยังไม่แกง
ไอ้นี่จะกินอะไรไปให้ป้า
นี่นี่เดี๋ยวเอานี่แหละให้ป้าแหละเอา
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
นะคะ
เอฟ ซี ไปไปกินข้าวกัน
แกงเห็ดสามดอกเรายังไม่หมดนะคะ เอฟ ซี ยังเต็มถ้วยอยู่เลย
เห็ดสามดอกประดาไปไปอุ่น
อุ่นอุ่นอุ่น
ไป
อ่ะเดี๋ยวได้คอยอันนั้นแหละ
เอาแกงไปให้ป้าก่อนกลับมากินบุรี
เออ เออ
ย่า
แล้วค่อยถามป้าก่อนเพราะว่าน้ำมนต์ตื่นนะ
แกถึงตื่นแล้วไหม
แกงใส่ผักติ้วอย่างดีนะเนี่ย
อ่าแกจะต้องเขาเอาไปกินที่โคราชนะนะก็มันว่าอย่างนี้
อืม
มันแล้วก็ไปที่เก้ามากินให้ไอ้นุ่นก็ได้ เพราะตอนเช้าเขาจะกินเมนูกับลูกตอนเช้าเช้าใช่ไหม จะแบ่งไว้ให้กินตอนเที่ยง จะแบ่งไว้ให้กินสามก็จะเรากินกับน้ำมนต์ก็ได้
ได้ อุ่นครึบ อุ้ย หอมน่ากิน แล้วเราก็ใส่เห็ดของเราลงไปตื้มอีกนะ
เมื่อกี้นี้เราก็ลืมบอกแกไปเนี่ยเอาไปทำกิน
อะไร
ผิด
เออ น้ำมิ่งจากไม่พอเอามาแชร์ ถ้าว่าอันแล้วเขาก็เอาเข้าไปนะนะ เขาจะเอาเข้าไปให้เรา มันได้ปีโก้ไว้ในปีโก้ไว้เพื่อนลงตานะ
แกงต้มยำ
เออ นี่เราโทรศัพท์ไปกินอยู่แล้ว เราเอาห้าไม้เผือเขายังไม่ได้กินนะเผือ
จากเห็ดสามดอกก็กลายเป็นสี่ห้าดอกนะ
ไอ้นี่
เอฟ ซี เออ
นี่เราก็เลยค่ะ
กลายเป็นสี่ห้าดอกแล้ว อุ้ยพริกมันไม่เผ็ด
แล้วเราเอาไม้เผือนะเอามา
ใส่พริกลงไป
มาถือมา ถืออันนี้อ่าถือกล้องมาตำหลังค่อยมาค่อยมีอะไรให้เจ้าดู มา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 
เฮ้ย ย่ามีอะไรให้ดู
มา ดูมาดูมาดู
ย่ามีอะไรให้ดู
ค่อย
ย่ามีอะไรให้ดู
เซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย
มาจับให้หน่อย
เซอร์ไพรส์อะไรดูก่อน
เซอร์ไพรส์อะไร
สอง
โอ้
สาม
เฮ้ย
สี่
ย่าไปได้ไข่มาจากไหน โอ
ห้า
้
โหใหญ่ด้วย
หก
โอ้
เจ็ด
อืม
แปด
ไข่ห่านหรือเปล่า
ไม่ ถือ
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ปาด
สิบห้า
โอ้
ปาด
สิบหก
ขาดไม่พอแล้ว
สิบเจ็ด สิบแปด หมดหรือยัง
ขาดไม่พอ
พี่น้อง
โอ้โห ไข่เป็ดใบใหญ่
มาจากบ้านลุงเตา
เขาให้ให้เอามาทำกินเหรอย่า
ให้เอามา
โอ้ยขอบคุณ
เขาบอกว่าถ้าเจอให้เอามา
แล้วหนูก็จะพายย่าให้ดูอะไร
ขอบคุณลุงเต่ากับ
ให้ดูนี่แหละ
ไม่ใช่แล้วหนูก็จะพายย่าจะให้ดูอะไร
ป้ายุพินนะคะ ที่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นี่ไข่เป็ดนะคะ
เซอร์ไพรส์
มากินด้วยกันที่ครัวกลางนะคะ
งานลุงเตาวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเต่าป้ายุพิน มากๆเอาไว้ที่ครัวกลาง
ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ล้างได้ไหมล้าง
รวยรวยเฮงเฮง
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
มาค่ะ กินข้าว แกงเห็ด
อะไรย่า ชิโบชิบายคืออะไร
ไม่ ให้มากินดูถ้าไม่กินจะเสียใจวะ
เออแซ่บ
แกงบ้านบ้าน
ค่อยกลัวมัน มันแกงใส่ปลากลัวมันจะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อันนี้ละมัน
แกงเห็ด
ดูปากดูปาก
แซ่บ
แกงเห็ดปวกเด้อ
อันนี้ละมันแซ่บ
อืม นี่ แกงเห็ด อันนี้ก็ใส่กุ้งแห้ง
อืม
อืม
อันนี้แกงทะเล อันนี้แกงอีสานล้วนๆเห็ดบวกเห็ดตาบเด้อพี่น้องเห็ดเห็ดอะไรนะ
ไม่กินไอ้นี่เลยบอ
เห็ดโคน
เขาหลังจะไม่ผัดให้กินเลยนะ
อ้าวเขากินไปแล้ว
กิน กินทุกอย่าง มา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  แกงเห็ดอยู่ทุ่งนาเรานี่แหละ ไม่ต้องขึ้นเขาเข้าป่าก็ได้กินนะ เอฟ ซี ทุกวัน
กินที่ลาคู่ว่า
เก็บทุกวัน
ขันบ่กินบ่ให้บ่ทำให้กินอีกเอามากินปะดา
เอากินข้าวไงกระติกกินเป็นกระติกไปเลยเป็น
อืม
อืม
กระติก
เหรอ อ๋อเอ้า
นี่ไง
ก็ไม่รู้ว่ามันมีไง
ให้ ไม่ต้องเอามาเยอะหรอกกินแล้ว เพราะจะกินสีมือ
อย่างที่
อืม
มาค่ะ
อันนี้ก็เห็ดอันนี้ก็เห็ดอันนี้ก็ปลานี่ก็ปลาโอ้
ปลาทะเลนี่ปลาอีสาน
อืม
กินเบิ้งกินเบิ้ง
นี่ส้มป้าดาใส่ส้มเหรอ
ใส่ผักติ้วไง
อ๋อ
อืมหวานหวาน
ไอ้นี้
อันนี้ผักอีตู
นี่ตู คนละรสชาติเลยวะ
อืม อืม ของข่อยเนี่ยมันเผ็ด
เออของป้าดาเผ็ดแต่อันนี้ไม่เผ็ด
อืม
มันค่อยชอบเผ็ด
อืม รสน้ำโคกๆให้ดูหน่อย
อืมร้อน หรือปักทอง หญ้าขนเป็ด
ฮะใส่
อยู่
อ๋อ มานำ
มันติดน้ำ
มาด้วย อืม
ฟังเสียงสดเด้อสดน้ำเฮ็ดละโงกโคกโคกเด้อ
เพลงอะไร
ไปเกี่ยวหญ้า
น้ำที่
เออหนามมันจิ้มแล้วมันไม่ออกเลยมันมันอักเสบ
ไอ้ไอ้นั่นไงเขาเรียกอะไรนะต้นอะไรนะ
ต้นอะไรต้นที่มัน
พญาราบพญาเลิกอะไรนะ
หน้า หญ้ามันยาลาบ
แกงเห็ดละโงกแกงเห็ดแดงน้ำหมาก แกงเห็ดฟางเห็ดรวมมิตร
เขาเลือกกินสามเห็ดอะอายุยืน
จำเห็ดป่ะ
อืม
อืม
ถ้าแกงเห็ดละโงกใส่ถุงนึง
อืม
เหลืออีกสองถุง
อันนี้อันนี้เห็ดอะไรนี่เนี่ย
ก็เห็ดผึ้งขม
เออเนี่ยแหละเห็ดขมเนี่ย
อืม
เป็นยาวัฒนะให้เราอายุยืนยืน
อืมแล้วพวกคมภาษาเอามาให้อ่ะ
อืมภาษามาให้ก็เลยแบ่งเอาสี่ห้าดอก
อืม
อืมขมอร่อย
มันไม่ขมไม่จืด
อืม อืมเสียงว้าออกมา
อืม
ใช่ไหม
ถ้าปลาออกมาประตูมันจะขายเออ หัวปลาซ่อน
เรื่องกินปลาต้องยกให้เจ้าหล่อน ถ้ากั้งติดคอแล้วรู้ชื่อ
ดูอันที่เคี้ยวได้
ขาดๆเลยวะ
อืม สั่งแล้วเคี้ยวได้ก็ยังเหนียว
แอนทอดตรงนั้น
อืม
ดูยาชีทอด
อร่อย
เรากินได้แต่เรามันมีกั้ง
แต่ไอ้เปี้ยเขาไปกับแอนบอกหรือไปไหน
ไปแล้ว ไปแล้ว ตอนบ่ายบ่ายโมง
มาจ้าเอ็ม
บ่ายโมงหรืออะไรนี่แหละเจ้าจะไปเอาหมาแบบนั้น
เอาเลยครับ กินเลยโอ
หัวปลาค้อ
ใส่รอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวย่อยก่อนย่อยก่อน
อืม ย่อยก่อนบ่ มาสดน้ำแกงเห็ดลองเบิ้ง
ใส่กาแฟแล้วไหม
หัวเขาจะเอามาไปอะไปหาหมอ ไปตอนบ่ายบอก
อืมป้าบอก หอม
ปิ้งปลายาก็อร่อยนะเมื่อคืนนี้นะ
น้อย
ปลาหมึกของใคร
แกงเนี้ยใส่ปลาหมึกไม่ได้เหรอ
ฮะ
ได้
ได้
อ่ะมันไม่ใส่อ่ะ
เอาก็มันมีกุ้งอยู่แล้ว
ยังไงในนั้นน่ะไม่รู้ใครเอามาวางไว้ ปลาหมึก ยังไงข้างล่าง
อืม
ไม่รู้ใครมาวางในตู้กับข้าว ยาเมื่อคืนไง
ปลาจ้าปลาในปลานะ ปลาเข็ง หัวปลานี่คือที่อร่อยที่สุดก็คือหัวปลานิล ปลาสดเนี่ยมันบะมี่คำบะมี่
ย่ารู้ไหมปลานิลต้นกำเนิดมาจากไหน
มาจากไหนเนาะเสือว่า มาจากมาจากต่างประเทศ
มาจากไหน ต้องชอบกินก็ต้องรู้นะ
มาจากต่างประเทศบ่
ไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เขาก็บ่ฮู้อืม
เสือเสือเขารู้ดีจะตายเขาบอกถูกด้วย
เออเขาอยู่เขาอันนั้น เขาก็ถามในอันนั้นล่ะ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเอามาปล่อยไว้ในประเทศไทย
มาจากโปรตุเกสบ่เลยในนี่แหละ
นั่นแหละมาจากแบบนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ แพร่ผ้าจนทุกวันนี้แบบที่ไหนก็ปลานิลที่ไหนก็ปลานิลปลานิลปลานิล
อืม พระเจ้าอยู่หัวเอามา
อืม
รัชกาลที่เก้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ่า
อยากเป็น
เขาทำคลิปรวมกันที่ไปเก็บไปทำอะไรก็รวมกัน
อ๋อ